คำถามที่ห้า โยมมีโทสะแรง เจ้าความคิด สติรู้ไม่ทันสักครั้งเลย เวลามีงานที่ต้องรับผิดชอบ กับคนร่วมงานใช้คำพูดการกระทำที่รุนแรง ไม่รู้สึกตัวเลย พอจบงานแล้วจึงรู้สึกตัว รู้สึกเจ็บปวด ละอายต่อการกระทำที่ทำไปแล้ว เสียใจอยู่หลายวัน หดหู่ แพ้กิเลสตัวนี้มาตลอด ทั้งที่ภาวนาตามที่หลวงพ่อสอนมากว่า5 ปีแล้ว กิเลสยังแรงมาก ขอความกรุณาพระอาจารย์ สอนวิธีภาวนาให้ถูกกับโยม ที่มีโทสะรุนแรงมากด้วยเจ้าค่ะ
โชว์ได้ไหมคนนี้เหรอฮะ ไม่ต้องกังวลนะ รู้สึกตัวเมื่อไหร่เอาตอนนั้นนะ ทีนี้ พอรู้สึกตัวแล้วว่าเราพลาด มีเวลามีโทสะมันก็จะพลาดในการ พูดหรือการกระทำอะไรไปเนี่ยนะถ้าความผิดพลาดนั้น ไปพลาดกับคนถ้าเราสามารถที่จะไปขอโทษขออภัยกับเขาได้ก็ไปขอโทษ ข้อดีนะของการไปขอโทษก็คือว่า เราจะ ละ ความถือตัวนะ คนขอโทษคนไม่เป็น น่าเกลียดมากกว่าคนที่ขี้โกรธนะ คนขี้โกรธอาจจะ ดูน่าตกใจตอนที่เขาโกรธแต่ถ้าเขาโกรธแล้วทำอะไรไม่ดีแล้วมาขอ อภัยขอขมาเนี่ยนะเขาน่านับถือ คนที่เห็นว่าตัวเองผิดพลาดอะไรไปแล้ว รู้ว่าตัวเองผิดพลาดถือว่าดีแล้วนะแล้วกล้าที่จะไป ขอขมาขออภัยเนี่ยนี่น่านับถือเลย น้อยคนที่จะทำได้ น้อยคนที่จะทำได้นะ แต่ว่าไม่ใช่ว่า ผิดปุ๊บ ผิดตอนนี้แล้วขอโทษทันทีนะบางที ใจเราไม่พร้อม หรือบางทีเขายังไม่พร้อม <laughs> เรียกว่าต้องดูจังหวะหน่อยฮะ ประมาณว่ากำลังร้อนแรงตอนนี้นะ อยู่ๆขอโทษเลยนะ ทำใจไม่ทัน ดูจังหวะนิดหนึ่ง ที่สำคัญเลยคือใจเราพร้อมที่จะขอโทษเขาเห็นความผิดของเราก่อนนะ พร้อมกันนั้นนะพร้อมกันนั้น พอเราได้ ขอขมาขออภัยกันแล้วเนี่ย ความ ค้างคาใจในเหตุการณ์ต่างๆเนี่ย มันก็จะ หายไป ความค้างคาใจในเหตุการณ์ต่างๆที่เรารู้สึกว่า มันผิดอะไรเนี่ยนะมันหายไปแล้วนะ เหตุให้เกิดความโกรธบางทีก็มาจากไอ้ความค้างคาใจนี่แหละ และที่สำคัญก็คือว่า ในระหว่างที่ไปขอขมาขออภัยไปเนี่ยนะ ฝ่ายที่ทำให้เราโกรธในคราวนั้นนะ ที่เราไปขอขมาเนี่ยนะ บางทีเขาก็ มองในมุมกลับกับเราเหมือนกัน เขาก็เริ่มเห็นใจเราประมาณว่า คนนี้ก็ไม่ใช่ว่าเลวไปซะทุกอย่างประมาณนี้นะเขาก็เริ่มเห็นคุณเริ่มเห็น ข้อเสียของตัวเองหรือเห็นความผิดพลาดของตัวเอง บางทีเขาก็ย้อนไปดูตัวเองว่าจริงๆเราก็มีส่วนผิดนะประมาณนี้แต่เราเริ่มมาก่อน เรา แล้วก็ไม่ต้องคาดหวังว่า พออาตมาพูดอย่างนี้แล้วอาจจะคาดหวังว่าฉันขอเข้ามาแกแล้วแกต้องรู้สึกตัวบ้างนะอะไรไม่ต้องนะฮะ <laughs> หน้าที่ของเราคือไปขอเข้ามา <laughs> ขออภัย ส่วนเขาจะ รู้สึกตัวหรือเปล่าอีกเรื่องนึงนะแล้วแต่เขาแม้แต่เขาจะให้อภัยหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะ เราไม่ไปคาดคั้นว่าฉันขอขมาแกแล้วแกต้องให้อภัยฉันนะ ไม่ต้องไปคาดหวังอย่างนี้ด้วยนะเดี๋ยวมันจะโกรธต่อฮะ กูขออุตส่าห์ลดตัวมาขอขมามึงนะ <laughs> ประมาณว่า เริ่มมีประเด็นโกรธขึ้นมาใหม่ ไม่ต้องเลยฮะดูเฉพาะความผิดของตัวเอง เห็นความผิดของตัวเองได้ ถ้าความผิดนั้นไปเกี่ยวพันกับบุคคลให้ไปขอขมาขอโทษ แต่ถ้าเรื่องนั้นเป็นไม่เกี่ยวกับคนเช่นว่า เกี่ยวกับ สิ่งแวดล้อมสถานที่เช่นว่า ทิ้งขยะไม่ลงถังเนี่ยก็แค่หยิบใหม่ให้มันลงถังเท่านั้นเอง มาผิดพลาด ที่แก้ได้โดยที่ไม่ต้องเกี่ยวกับคนก็คือไปแก้ไข ประมาณอย่างนี้แล้วมันจะค่อยๆดีขึ้นนะ แล้วก็ ข้อสำคัญคือ ให้อภัยตัวเองนะ เวลามองตัวเองว่าทำไมเราขี้โกรธจังบางทีก็โกรธตัวเองนะ มองในมุมแบบโหดร้ายอะ ประมาณว่า คนที่มีโทสะเนี่ยนะ มันจะมองอะไรแล้วก็อยากทำลาย โกรธคนอื่นก็ทำลายคนอื่นนะบางทีมันโกรธตัวเองก็ทำลายตัวเองนะ และจิตที่มีความโกรธเนี่ยนะ มันจะทำลาย ตัวทำลายตัวจิตเองในขณะนั้นคือ จิตไม่ได้ทำลายจิตนะแต่ความโกรธนะทำลายจิต นี้ถ้าเรารู้ทันความโกรธแล้วเนี่ยนะมันจะเห็นได้ว่าความโกรธก็ ที่รู้สึกว่าเราโกรธนะจะกลายเป็นจิตมันโกรธ นะ พอจิตมันโกรธก็เรื่องของจิตนะไม่เกี่ยวกับเรา <laughs> ประมาณนี้นะ ดูไปก็จะเห็นว่าความโกรธกับจิตแยกกันได้จิตจริงๆเนี่ยเดิมเนี่ยผ่องใส เคยได้ยินว่าประภัสสรไหม จิตปกติเนี่ยประภัสสร แต่มันจะ มัวหมองหรือหม่นหมองไปเนี่ยก็เพราะมีกิเลสจรมากิเลสเจ้าประจำของเราคือโทสะ ก็แค่รู้ทัน กิเลสตัวนี้คือรู้ทันโทสะ โทสะที่ถูกรู้ด้วยใจเป็นกลางมันจะดับลง ดับลงไปแล้วจิตก็จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติคือผ่องใสขึ้นมา เราไม่ต้องไป โกรธไปเกลียดไอ้จิตเมื่อกี้นี้ มันก็แค่จิต ที่พลาดไปแล้วเผลอไปแล้ว ที่มันมีกิเลสเกิดขึ้นมา แล้วไม่ทันรู้ตัว ว่าเท่านั้นเองแต่รู้แล้วก็ให้อภัยมัน ให้อภัยจิตเมื่อกี้นี้ด้วย ประมาณว่าอย่าไปหลงซ้ำเติม จิตตัวเอง เรียกว่าจองเวรตัวเองนะ <laughs> อันนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งสำหรับคนขี้โกรธมักจะไม่หยุดโกรธคนแค่เฉพาะคนอื่นมันจะโกรธคนเองต่อ ยิ่งคนมาฝึกภาวนาเนี่ยนะ มันจะรู้สึกว่าทำไมเรามันไม่หายโกรธสักที ก็โกรธตัวเองที่ไม่หายโกรธสักที ให้รู้ทันไปเลยว่านี่กำลังตกหลุมนะ ตกหลุมมาก็เรียกว่ามาทำร้ายตัวเอง ให้เจริญเมตตากับตัวเองด้วย นะนอกจากจะเมตตาคนอื่นแล้วนะให้เมตตาตัวเองด้วย เวลามันมีความ ผิดปกติทางใจขึ้นมานะให้บอกตัวเองว่าจงมีความสุข บทเจริญเมตตาตัวเองนะใช้คำว่า อหังสุกิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้มีความสุข และไม่ได้คำเดียว มีอีกคำหนึ่งเรียกว่า นิทุกโขโหมิ ให้ปราศจากทุกข์ด้วย ทุกข์เนี่ยจะเกิดขึ้นมาตอนที่ชัดๆเลยของโยมก็คือว่ามีโทสะเกิดขึ้นมาแล้วมีทุกข์ โทสะเนี่ยเป็นกิเลส ที่มีลักษณะเฉพาะตัวคือเกิดกับจิตดวงไหนจิตดวงนั้นทุกข์ทุกทีเลยฮะ เพราะนั้นถ้ามีโทสะเกิดขึ้นมาแล้วรู้ทัน ทุกข์ก็ดับเท่านั้นเอง จะให้เกิดสติรู้ทันโทสะได้ไวขึ้น ต้องมีอีกคำหนึ่งเรียกว่าอเวโร อเวโรคือไม่จองเวรอเวโรเนี่ยสำหรับ คนทั่วๆไป พอบอกว่าให้เจริญเมตตาตัวเองแล้วบอกว่าอเวโร มักจะมุ่งไปที่คนอื่น ขอให้บุคคลทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลายอย่าจองเวรกับเรา อันนี้ จะคิดอย่างนั้นก็ได้ก็ ดูเหมือนอะไร ปลอบใจตัวเองฮะ สิ่งใดที่เราทำอะไรกับใครไว้ ขอคนเหล่านั้นอย่าได้จองเวรกับเรา ถ้าเป็นเราเรายอมไหมฮะ <laughs> ทำไมมึงทำกูได้แล้วไม่ให้กูทำคืนเหรออะไรประมาณนี้นะประมาณว่าอย่าจองเวรกับฉันนะอย่าจองเวรกับฉันนะ ถ้าจะเป็นการเมตตาตัวเองให้ได้ผลก็คือว่าเราเองอย่าจองเวรกับใคร หมายความว่าคนจะจองเวรกันเนี่ย มันจะมีความโกรธเป็นตัวนำ การจองเวรก็คือว่า วิธีดูง่ายๆนะนึกถึงหน้าใครแล้วก็ หงุดหงิดขึ้นมาเลยฮะ <laughs> อันนี้คือ เราจองเวรกับคนนี้ไว้ ถ้านึกถึงหน้าคนนี้แล้วมีความหงุดหงิดขึ้นมาให้รู้ทันว่ามีโทสะ และให้อภัยตัวเองให้อภัยเขาด้วยให้อภัยตัวเองด้วย ไม่จองเวรใครเอา ตั้ง เขาเรียกว่าตั้งใจเอาไว้กับตัวเองว่าจะไม่จองเวรใครคือเราเองจะไม่จองเวรใคร ไม่จองเวรหมายความว่าใครจะทำอะไรกับเรา มากระทบกระทั่งอะไรกับเราเนี่ยนะอาจจะโกรธได้อนุญาตให้โกรธได้นะ แต่ไม่จองเวร หมายความว่าโกรธแล้วจะรู้ทันเร็วๆรู้ทันไวๆไม่ให้ความโกรธนั้นมาครอบงำใจเพราะถ้าความโกรธครอบงำใจมันจะคิดต่อด้วยความโกรธก็กลายเป็นจองเวร ในแง่ปฏิบัติเนี่ยไม่ใช่ว่าห้ามความโกรธห้ามไม่ได้ นะ จะห้ามไม่ให้โกรธได้แสดงว่าต้องบังคับตัวเองให้เป็นพระอนาคามี เป็นอย่างน้อย เดี๋ยวนี้เราเป็นปุถุชนมันโกรธได้อยู่แล้วแต่โกรธแล้วให้รู้ทันไวๆอย่าได้จองเวรอย่าได้เอาความโกรธนั้นเป็นตัวนำในความคิด เวลาโกรธขึ้นมาแล้วรู้ทันให้อภัยตัวเองด้วย ให้อภัยนะ ถ้ามีทักษะอย่างนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยต่อไปก็ บอกกับตัวเองว่า จะไม่เบียดเบียนใคร ตอนนี้ไอ้ความเบียดเบียนมันเกิดได้จากกิเลสทุกตัวเลย โลภก็เบียดเบียนกันได้ โกรธก็เบียดเบียนกันได้หลงก็เบียดเบียนกันได้หลงไม่แบบไม่รู้เนี่ยนะก็เบียดเบียนกันได้ ถ้ามีทักษะจากการดูความโกรธแล้วคราวนี้มาดูกิเลสได้ทุกตัวก็เพราะ มันแบบเดียวกัน จากจิตปกติที่ไม่มีกิเลสมาเป็นจิตที่ผิดปกติมีกิเลสก็คือไม่ว่ากิเลสตัวไหนก็ทำให้จิต หม่นหมอง ทุกตัวกิเลสทุกตัวทำหน้าที่คือทำให้จิตหม่นหมอง กิเลสแปลว่าเศร้าหมอง เศร้าหมองเนี่ยหมายความว่ามันไม่ผ่องใส อย่า ไปสับสนกับว่าเศร้านะเศร้าโศกเสียใจก็อีกเรื่องนะ จะบอกว่ามันทำให้จิตมันมัวหมองนี่ง่ายมันจะเข้าประเด็นมากกว่า กิเลสแปลว่าเครื่องเศร้าหมองหรือทำให้จิตมัวหมองดังนั้นจิตเนี่ยปกติผ่องใส แล้วมันก็เศร้าหมองไปเพราะกิเลสมันเข้ามาเราก็แค่รู้ทัน รู้ทันกิเลสฝึกรู้ทัน มันอาจจะกิเลสมาอยู่ในใจของเรา นานแล้วค่อยรู้ก็ยังดีดีกว่าไม่รู้ พอมีทักษะในการเห็นกิเลสแล้วเนี่ยนะ จิตมันจะ มีการทำงานของมันอย่างหนึ่งคือ ทุกครั้งที่รู้อะไรมันจะจำสิ่งนั้น ทุกครั้งที่รู้อะไรมันจะจำสิ่งนั้นนะเช่นว่า รู้อะไรดีฮะ รู้ใครสักคนแล้วก็รู้สึกว่าเขาไม่ดี เนื่องจากว่าเราขี้โกรธเนี่ยนะ <coughs> เวลาเห็นในกอสมมติว่าเห็นในกอแล้วเราก็ไม่ชอบใจเขาเรามีความโกรธเนี่ย จิตก็จำว่าในกอเนี่ยไม่ดี นะ จำว่าในกอไม่ดี แต่ถ้าเห็นความโกรธมันจะเห็นว่า เมื่อกี้มีความโกรธ แยกออกมาเนี่ย ต้องใช้หลายมือหน่อยครับ จิตตรงนี้นะเห็นสมมติเห็นโฆษกเนี่ยนะเห็นโฆษกไม่แล้วไม่ชอบ จิตขณะนี้มีความโกรธ แต่ความรับรู้มันไม่ได้รู้ว่าโกรธมันรู้ว่าคนนี้ไม่ดีแล้วจิตนี้ดับไป จิตที่ดับไปเนี่ยมันก็จำได้ว่าคนนี้ไม่ดี ซึ่งจริงหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะแต่มันจำไปแล้ว ถ้า เห็นคนนี้ขึ้นมาใหม่ก็จะเห็นว่าคนนี้ไม่ดี ในขณะนั้นเองจิตตรงนี้มีความโกรธแต่ไม่เห็นความโกรธนะจิตมันรับรู้อยู่ว่าคนนั้นไม่ดี ระดับ จิตดวงใหม่เกิดขึ้นมาเห็นความโกรธ เห็นจิตเมื่อกี้นี้เห็นความโกรธไม่เห็นคนแล้วนะเห็นความโกรธ แล้วจิตดวงที่รู้นี่ก็ดับ ไอ้ตอนที่รู้แล้วดับเนี่ยมันจะจำจิตที่เห็นคนจะจำคน จิตที่เห็นจิตมันจะจำ ลักษณะของจิตเมื่อกี้นี้คือจำว่ามีความโกรธ มันก็จำว่าโกรธเป็นอย่างนี้แล้วก็ดับไป ซึ่งทำงานเอง จิตมาทำงานเองนะ มีโทสะก็จำคนไม่ดี พอมีสติก็จำว่ากิเลสเมื่อกี้คือโทสะเป็นอย่างนี้ ถ้ามี โกรธเกิดขึ้นแล้วรู้ทันบ่อยๆมันก็จำว่าความโกรธเป็นยังไงบ่อยๆ นะ มีข้อดีคือ ทุกครั้งที่เห็นความโกรธและจำว่าความโกรธเป็นยังไงเนี่ย มันจำอยู่ในสัญญา พอมีความโกรธใหม่ หลังจากที่มันจำไว้ได้แม่นยำแล้วเนี่ยนะ พอมีความโกรธขึ้นมาใหม่นะ จิตดวงถัดไปทันทีมันจะรู้โดยอัตโนมัติเลย ตอนแรกที่เราฝึกเนี่ยนะประมาณว่าเห็นคนนี้แล้วไม่ชอบใจมีความโกรธต้องมีเจตนารู้ทัน ที่เราฝึกเนี่ยต้องมีเจตนารู้ทันว่าเมื่อกี้มีความโกรธเกิดขึ้นแล้วก็ทำสมถะต่อหรือทำงานอะไรต่อ เห็นหน้าจากคนนี้อีกโกรธอีก รู้ทันอีกก็จำความโกรธไป จนจำได้แม่นภาษาบาลีใช้คำว่าถิระสัญญา คือทุกครั้งที่เห็นความโกรธมันจะจำเห็นความโกรธจะจำ พร้อมกับเห็นคนนี้ก็จะจำคนนี้ไม่ดีแล้วถ้าคนขี้โกรธนะเห็นใครก็โกรธคนนี้ก็ หน้าหมั่นไส้คนนี้ก็ ไม่ได้เรื่องประมาณนี้ก็จะขี้โกรธไปเรื่อยๆฮะ แต่ หน้าคนเปลี่ยนความโกรธลักษณะเดิม เห็นคนนี้แล้วโกรธรู้ทันโกรธเป็นอย่างนี้เห็นคนนี้แล้วโกรธรู้ทันโกรธเป็นอย่างนี้เห็นคนนั้นแล้วโกรธรู้ทันโกรธเป็นอย่างนี้ คนเปลี่ยนหน้าไปเรื่อยแต่ความโกรธคือเหมือนเดิม นะ ยิ่งโกรธบ่อยและรู้ทันบ่อยยิ่งดี นะแต่ต้องรักษาศีลไว้นะพื้นฐานคือไม่ผิดศีล รู้ทันความโกรธบ่อยๆ ตอนรู้ทันเนี่ยเจตนารู้ แต่พอมันจำได้แม่นถึงขั้นที่เรียกว่าถิระสัญญานะสมมุติว่า จิตดวงนี้มาเจอคนเนี้ย แล้วไม่ชอบใจก็เป็นปกติเราขี้โกรธ จิตดวงนี้โกรธ หลังจากมีถิระสัญญาแล้วเนี่ยจิตมันทำงานเองเลย พอโกรธแล้วมันจำได้เลย จำได้นี่คือโกรธ อย่างนี้เรียกว่ามีสัมมาสติ และถ้าจะ เกิดมรรคผล ก็ต้องมีอย่างนี้ เพราะนั้นอย่าไปกลัวความโกรธ โกรธแล้วให้รู้ทันโกรธแล้วให้รู้ทัน มาตรฐานคืออย่าผิดศีลถ้าผิดให้ไปขอขมา เข้าใจไหมแล้วก็อยู่ไป โกรธก็โกรธโกรธแล้วรู้ทันอย่าไปด่าเขาอย่าไปทำร้ายเขา อย่างเงี้ยแค่นี้แหละ แล้วเดี๋ยวมันก็จะเกิดถิระสัญญาแล้วจะได้ดีตอนที่โกรธแล้วรู้ทัน มันจะรู้ทันแบบไม่เจตนาและส่วนใหญ่คนยุคนี้เป็นอย่างนี้นะ คนยุคนี้จะเป็นอย่างนี้คือมักจะบรรลุตอนที่ อาศัยความโกรธนี่แหละฮะโกรธแล้วรู้ทันโกรธแล้วรู้ทัน เพราะยุคนี้เป็นคนขี้โกรธนะ นั้นเป็นคนปกติของยุคนี้อย่าไปตกใจอะไรฮะ นานๆจะมีคนแบบนี้ฮะแบบไม่ค่อยโกรธอะไรครับ